พระธรรมโรมบทที่ 7 ข้อที่ 15 ถึง 25 นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ในข้อที่ 15 บอกว่า ข้าพเจ้าไม่เข้าใจ การกระทำของข้าพเจ้าเอง เพราะว่าข้าพเจ้าไม่ทำสิ่งที่ข้าพเจ้าปรารถนาที่จะทำแต่กลับทำสิ่งที่ข้าพเจ้าเกลียดชังนั้น นะครับ เป็นอาการแบบ คือ อยากทำแต่ไม่ทำ แต่ไม่ไปทำในสิ่งที่ไม่อยากทำพูดง่ายๆก็คือว่าความคิดจิตใจอยากทำดี อยากทำดีแต่ ทำไมกลับไปทำสิ่งที่ไม่ดี เป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ เคยเป็นไหมครับพี่น้องเคยเป็นไหม นะครับแสดงว่าพี่น้องไม่เคยเป็นใช่ไหมครับ <laughs> สุดยอดมาก นะ โอเคเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ เอา โอเคนะบางอย่างอยากทำแต่ไม่ทำแต่ไปทำบางอย่าง แล้วก็16ว่าเหตุฉะนั้น ถ้าข้าพเจ้าทำสิ่งที่ข้าพเจ้าไม่ปรารถนาที่จะทำ ข้าพเจ้าก็ยอมรับว่าพระราชบัญญัตินั้นดี นะครับก็พูดง่ายๆก็คือว่า ตั้งใจอยากจะทำตามพระราชบัญญัติแต่กลับไม่ทำตาม กลับไปทำสิ่งที่อยู่นอกเหนือธรรมบัญญัติ ดังนั้นข้อที่16ก็เลยว่าเหตุฉะนั้น อาจารย์เปาโลก็เลยว่าข้าพเจ้าทำสิ่งที่ข้าพเจ้าไม่อยากทำไม่อยากจะทำข้าพเจ้าก็ยอมรับว่าพระราชบัญญัตินั้นดี โอเคพระราชบัญญัติดีอยู่แต่กลับไปทำสิ่งที่ มันไม่ดีอะไรประมาณนี้อาจารย์เปาโลกำลังบรรยายให้เห็นภาพว่า อันนี้คือเราต้องเข้าใจบริบทก่อนก็คือว่าบริบทก็คือว่าอาจารย์เปาโลกำลังพูดถึงว่าชีวิตแต่ก่อน นะครับชีวิตก่อนที่ยังไม่ได้มีชัยชนะ เหนือความบาป ชีวิตจะอยู่ประมาณนี้จะเป็นอย่างเงี้ยทำข้าพเจ้าไม่เข้าใจการกระทำของตัวเอง นะ สิ่งที่อยากทำไม่ทำไปทำสิ่งที่ไม่อยากทำประมาณนี้อาจารย์เปาโลกำลังทำให้พูดให้เห็นภาพว่ามนุษย์ทุกคนเป็นเหมือนกัน ตั้งใจอยากทำดีแต่มันทำไม่ได้ นั่นคือลักษณะนะครับ ข้อที่17ก็เลยว่าฉะนั้นข้าพเจ้าจึงมิใช่ผู้กระทำแต่ว่าบาปซึ่งอยู่ในตัวข้าพเจ้านั่นเองเป็นผู้ทำเราเริ่มเห็นละนะครับดังนั้นบาป ที่ทำนะครับจิตใจของอาจารย์เปาโลนี่สำนึกดีประมาณนี้เหมือนกับเราบางทีความคิดจิตใจของเราก็สำนึกดีนะครับอยากจะทำดีมโนธรรมเราเป็นคนชอบทำเป็นคนดีนะครับพูดง่ายๆก็คืออยากจะทำดีอยู่แต่ว่า หลายครั้งเราก็ยังทำบาป หลายครั้งเราก็ยังเผลอทำบาป เพราะตัวบาปมันก็จะเหมือนกับเมื่อวานที่เราอ่านว่าพอตัวบาปมันอาศัยพระราชบัญญัติใช่ไหม มันอาศัยพระราชบัญญัติทำให้เราต้องทำบาป นั่นคือชีวิตของคนที่ อยู่ภายใต้พระราชบัญญัตินะแต่วันนี้เราไม่ได้อยู่ตรงนั้นนะเราไม่ได้อยู่ภายใต้พระราชบัญญัตินะครับ ข้อที่18ว่าด้วยว่าข้าพเจ้ารู้ว่าในตัวข้าพเจ้า คือในเนื้อหนังของข้าพเจ้า นะครับไม่มีความดีประการใดอยู่เลย เพราะว่าเจตนาดีของข้าพเจ้าก็มีอยู่แต่ซึ่งจะกระทำการดีนั้นข้าพเจ้าหาได้กระทำไม่ ขอบคุณพระเจ้านะครับก็คืออาจารย์เปาโลกำลังหนุนใจชาวโรมให้เห็นภาพว่าโดยเนื้อหนังโดยตัวเก่า มนุษย์เก่าของเราเนี่ยมันไม่มีอะไรดีเลย แม้จิตสำนึกจะดีอยู่แม้จะมีความคิดดีอยู่นะครับแต่พอมามองดูแล้วตัวเก่าเราไม่สามารถเลย เราไม่สามารถนะครับเราไม่สามารถที่จะทำดีได้เลย หลายครั้งเราอยากทำดีผมยกตัวอย่างสมัยก่อนผมเป็นคนที่ตั้งใจดีมากเลยนะเวลาเรียนหนังสือเวลาเปิดเทอมใหม่ผมตั้งใจบอกกับตัวเองตลอดเลยว่าเทอมนี้จะเอา 4.00 แล้วผมจะไม่โดดเรียนผมบอกกับตัวเองทุกครั้งที่เปิดเทอมใหม่เลย นะครับ แต่ว่า เป็นไงครับเปิดไปได้1อาทิตย์โอเคไม่โดดเรียนเลย พอมาอาทิตย์ที่2แค่นั้นแหละ <laughs> ก็โดดเรียนเหมือนเดิมนะครับการบ้านก็ไม่ส่งเหมือนเดิมนะตอนแรกตั้งใจว่าจะทำการบ้านทุกอย่างให้ทันเวลาส่งให้ทันเวลานี่คือความตั้งใจนะครับ แต่สุดท้ายก็ทำไม่ได้นะครับนี่ก็ มันก็แปลกอยู่นะทำไม่ได้นะรู้ว่าอะไรดีแต่ก็ไม่ทำนะครับ แถมไปทำสิ่งที่ไม่ดีด้วยนะครับนั่นคือลักษณะของมนุษย์คนบาปก็จะประมาณนี้นะครับข้อที่19ว่าด้วยว่าการดีนั้นซึ่งข้าพเจ้าปรารถนาทำข้าพเจ้าไม่ได้กระทำ แต่การชั่วซึ่งข้าพเจ้าไม่ได้ปรารถนาทำ ข้าพเจ้ายังทำอยู่ จริงไหม ลองนึกดูว่าโดย ความคิดจิตใจมนุษย์ลึกๆแล้วไม่มีใครอยากทำ ชั่วนะ ไม่มีใครอยากทำผิดกฎหมาย ไม่มีใครไม่อยากทำดีทุกคนอยากทำดีหมด แล้วก็ตั้งใจดีด้วย นะครับแต่มันไม่ทำ แต่ไม่ทำกลับไปทำสิ่งที่มันไม่ดีนี่คือลักษณะนะครับ เดี๋ยวอ่านอีกครั้งหนึ่งชอบมากข้อนี้นะครับ ถ้าแม้ข้าพเจ้ายังทำสิ่งซึ่งข้าพเจ้าไม่ปรารถนาทำเอาเดี๋ยวข้อ19นะข้อ19ด้วยว่าการดีนั้นซึ่งข้าพเจ้าปรารถนาทำก็คืออยากทำข้าพเจ้าไม่ได้ทำ แต่การชั่ว ซึ่งข้าพเจ้าไม่ได้ปรารถนาทำ ข้าพเจ้ายังทำอยู่ นะครับน่าคิดนะครับแต่บางอย่างเราไม่อยากจะทำเลยแต่เราก็ยังทำอยู่นะเราอยากโกรธไหมเราก็ไม่อยากโกรธแต่เราก็โกรธอยู่เราอยากอิจฉาไหมเราก็ไม่อยากอิจฉาแต่หลายครั้งมันก็เข้ามาในความคิดก็อิจฉานะครับ บางคนไม่อยากโกหก ตั้งใจจะไม่โกหก ก็ยังโกหกอยู่นะครับก็จะเป็นประมาณ นะครับข้อ20ว่าถ้าแม้ข้าพเจ้ายังทำสิ่งซึ่งข้าพเจ้า ไม่ปรารถนาจะทำก็ไม่ใช่ตัวข้าพเจ้าเป็นผู้กระทำ แต่บาปซึ่งอยู่ในตัวข้าพเจ้านั่นเองเป็นผู้กระทำอีกแล้วอาจารย์เปาโลพูดให้ฟังนะคือบาปพูดง่ายก็คือบาปที่อยู่ในตัวเราเนี่ยมนุษย์ทุกคนเป็นคนบาปมีความบาปอยู่ในชีวิต มาตั้งแต่เชื้อนี้มาตั้งแต่มนุษย์คู่แรกมาถึงเรา นะครับ ดังนั้นบาปมันก็เลยบังคับบัญชามนุษย์อยู่เหมือนกับมนุษย์เป็นทาสมัน มันก็คอยบังคับบัญชา ให้เราทำในสิ่งที่เราไม่อยากทำ แล้วเราก็ต้องทำเพราะเราเป็นทาสมันในสมัยก่อนนะอันนี้สมัยก่อนนะไม่ใช่สมัยนี้นะสมัยนี้ เรามีชัยแล้วสมัยนี้เราได้รับการปลดปล่อยแล้วนะครับแต่กำลังทำให้เราพระคำพระเจ้ากำลังพูดให้เราเห็นภาพในตอนนี้ว่าอะไรมันคืออะไรใช่ไหมครับบาปอาศัยธรรมบัญญัติอาศัยกฎเกณฑ์ที่มนุษย์ตั้งขึ้นเพื่อ ทำให้มนุษย์อยู่ภายใต้คำแช่งสาป นั่นคือลักษณะ ของบาปบาปก็อาศัยช่องเมื่อวาน เราได้ฟังแล้วว่าบาปอาศัยช่องตรงนี้อาศัยช่องของธรรมบัญญัติทำให้คนเนี่ย ผิดธรรมบัญญัติทำผิดธรรมบัญญัติฝ่าฝืนธรรมบัญญัตินะครับ ทั้งที่แต่ก่อนเหมือนภาพที่อาจารย์เปาโลยกภาพว่า ตอนที่ไม่มีธรรมบัญญัติไม่รู้จักธรรมบัญญัติก็ไม่ได้สนใจอะไรอยากทำอะไรก็ทำไม่ได้รู้สึกรู้ผิดรู้สาอะไรนั่นคือลักษณะใช่ไหมครับ แต่ตอนนี้ยิ่งกว่านั้นเดี๋ยวเราจะเข้าใจกันมากขึ้นนะครับเราไม่ได้อยู่ภายใต้กฎธรรมบัญญัติก็จริงแต่ตอนนี้เราอยู่ภายใต้กฎแห่งพระวิญญาณ ดังนั้นเราต้องดำเนินชีวิตตามพระวิญญาณนะครับซึ่งเป็นลักษณะประมาณนี้ ข้อ21ว่าดังนั้นข้าพเจ้าจึงเห็นว่าเป็นกฎอย่างหนึ่ง คือเมื่อใดที่ข้าพเจ้าจะกระทำการดีความชั่วก็ยังติดอยู่ในตัวข้าพเจ้า โอ้วันนี้ตั้งใจเหมือนอย่างที่บอกว่า ตั้งใจว่าจะไม่โดดเรียน นะตั้งใจว่าจะไม่โดดเรียน นะครับสุดท้ายก็โดดอยู่ดีคือบางทีตั้งใจจดจ่ออยากจะทำอะไรบางอย่าง ใช่ไหมอยากจะเลิกบางสิ่งบางอย่างตั้งใจนะสมัยก่อนผมอยากเลิกบุหรี่ ผมตั้งใจนะตอนที่ยังไม่เชื่อพระเจ้าอยากจะเลิกบุหรี่จะไม่ดูดบุหรี่วันนี้จะไม่ดูดบุหรี่ ท่องอยู่นั่นแหละจะไม่ดูดบุหรี่จะไม่ดูดบุหรี่ยิ่งอยากยิ่งอยากความอยากก็ยิ่งมากขึ้นมากขึ้น เหมือนกับบอกว่าวันนี้จะไม่ไปกินเหล้ากับเพื่อนไม่กินเหล้าไม่กินเหล้า นะครับก็ ยิ่งคิดความอยากมัน ก็ยิ่งอยากไป นั่นคือลักษณะมัน ยิ่งบอกว่าจะไม่ทำมันยิ่งอยากทำมาครั้งนะครับนั่นคือลักษณะ ก็ไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นไหมแต่คิดว่าก็น่าจะเป็นเหมือนกันนะครับเป็นคล้ายๆกันเพราะว่าพระคำพระเจ้าตอนนี้ก็อาจารย์เปาโลก็เป็นเหมือนกัน อันนี้อาจารย์เปาโลพูดเองนะครับเนี่ย นั้นผู้ที่ดูเข้มแข็งแข็งแกร่งนะครับอันนี้อาจารย์เปาโลยืนยันเลยนะครับอาจารย์เปาโลพูดเอง ข้อ22ว่าเพราะว่าส่วนลึกในใจของข้าพเจ้านั้นข้าพเจ้าชื่นชมในพระราชบัญญัติของพระเจ้านั้นอาจารย์เปาโลว่าโอ้มันเป็นความงดงามเป็นความบริสุทธิ์มาก ธรรมบัญญัติเป็นสิ่งที่ดีมากอาจารย์เปาโลชื่นชม ข้อ23ว่าแต่ข้าพเจ้าเห็นมีกฎอีกอย่างหนึ่งอยู่ในอวัยวะซึ่งต่อสู้กับกฎแห่งจิตใจของข้าพเจ้าและชักนำให้ข้าพเจ้าไปอยู่ภายใต้กฎแห่งบาป ซึ่งอยู่ในอวัยวะของข้าพเจ้า นั่นแหละคือ สิ่งที่อาจารย์เปาโลกำลังบอกว่ากฎแห่งบาปไงต้องไปอยู่ภายใต้กฎแห่งบาป แม้กฎของพระเจ้าดีกฎธรรมบัญญัติดีแต่โดยตัวเราเป็นคนบาป ในก่อนที่เรายังไม่รู้จักพระเจ้า นะตัวเราเป็นคนบาป เราก็เลยต้องทำบาปอยู่ดียังไงยังไงมนุษย์ในโลกนี้ก็ต้องทำบาปอยู่ดีนี่คือลักษณะนะครับ ข้อ24ว่าโอ้ข้าพระเจ้าเป็นคนเข็ญใจ ใครจะช่วยข้าพเจ้าให้พ้นจากร่างกายแห่งความตายนี้ได้ นี่คือการรำพึงภาวนาของอาจารย์เปาโลให้ชาวโรมได้รู้ให้โรมได้เข้าใจว่าความจริงในชีวิตของมนุษย์เป็นยังไงในอวัยวะของมนุษย์นี่มันพร้อมที่อยากจะทำบาปอยู่เสมอนะครับตาก็อยากจะไปมองในสิ่งที่ไม่ดีหูก็อยากจะฟังในสิ่งที่ไม่ดีปากก็อยากจะพูดในสิ่งที่ไม่ดีนี่คืออวัยวะที่อยู่ภายใต้บาปความบาปอยู่ในชีวิตของมนุษย์นี่คือลักษณะ นะครับ ดังนั้นสมองอยากจะคิดดีแค่ไหนบางทีความคิดไม่ดี <laughs> มันก็เข้ามา นี่คืออัศจรรย์มากนะครับอัศจรรย์ เป็นเรื่องที่แบบ นะครับเราดังนั้นมนุษย์จึงปฏิเสธไม่ได้ ปฏิเสธไม่ได้ว่าตัวเองไม่มีบาปปฏิเสธไม่ได้ว่าตัวเองไม่ใช่คนบาปมนุษย์ทุกคนเป็นคนบาปนะครับแต่ก็มีคนปฏิเสธอยู่นะผมเคยไปประกาศแล้วก็มีคนว่าโอ้ไม่เคยทำบาปเลยชีวิตนี้ สุดยอด นะขอบคุณพระเจ้าโอเค ข้อ24ว่าโอ้ข้าพเจ้าเป็นคนเข็ญใจใครจะช่วยข้าพเจ้าให้พ้นจากร่างกายแห่งความตายนี้ได้ นะครับนั่นแหละครับก็อาจารย์เปาโลกำลังพูดให้โรมนึกใครล่ะใครจะช่วยมนุษย์ล่ะใครจะช่วยเราล่ะใครจะช่วยผมล่ะ25ก็เลยว่าข้าพเจ้าขอบคุณพระเจ้าโดยทางพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้า ของเรา นะของเราฉะนั้นทางด้านจิตใจข้าพเจ้ารับใช้พระราชบัญญัติของพระเจ้าแต่ฝ่ายเนื้อหนังข้าพเจ้ารับใช้กฎแห่งบาปก็กลับมาทำให้ความเข้าใจโอเคอาจารย์บอกอาจารย์เปาโลว่าจิตใจเนี่ยก็อยากจะรับใช้พระราชบัญญัติอยากอยู่ภายใต้ธรรมบัญญัติ แต่ว่าเนื้อหนัง ร่างกายเนื้อหนังความต้องการกิเลสตัณหาความอยาก ทุกอย่างมันดึงให้ไปอยู่ภายใต้กฎแห่งบาปหมดเลย นี่คือความเป็นมนุษย์ของเรา โอเคแต่วันนี้นะครับวันนี้พี่น้องจะเห็นพระธรรมข้อหนึ่งที่บอกว่า ดังนั้นข้าพเจ้าจึงเห็นว่าเป็นกฎอย่างหนึ่งในข้อ21คือเมื่อใดข้าพเจ้าตั้งใจจะกระทำการดีความชั่วก็ยังติดอยู่ในตัวข้าพเจ้า ดังนั้นผมอยากหนุนใจพี่น้องวันนี้พี่น้องไม่ต้องตั้งใจ งงไหม ไม่ต้องตั้งใจ เป็นยังไงเป็นอย่างนั้น เป็นยังไงเป็นอย่างนั้น เราทำไม่ได้ โดยตัวเราเราทำไม่ได้ เป็นยังไงเป็นอย่างนั้น แล้วให้ใครทำให้พระเยซู ให้ พระเจ้าทำให้พระเจ้าทำในชีวิตของเรานะครับหลายครั้งที่เราตั้งใจบอกว่า วันนี้จะตั้งใจทำตรงนั้นตรงนี้เราก็ทำไม่ได้ แต่เมื่อเราพึ่งพาพระเจ้า ให้พระเจ้าโดยแต่ว่าสิ่งหนึ่งสิ่งที่สำคัญคือเราต้องยอม เชื่อเราต้องเชื่อมันต้องใช้ความเชื่อมันไม่ใช่ใช้การประพฤติอะชีวิตเราวันนี้เราใช้ความเชื่อทุกอย่างเลยเราต้องเชื่อว่าเราตายแล้ว แล้วเราต้องเชื่อว่าเราเป็นขึ้นมาแล้วเป็นขึ้นมาโดยพระคริสต์ แล้วการดำเนินชีวิตของเราทุกวันต้องแบกกางเขนทุกวัน เชื่อเอาเชื่อเอารับเอาเชื่อเอารับเอา นะครับ ดังนั้นถ้าเกิดว่าสมมติว่า บางทีอาจจะ บางคนอาจจะบอกว่าโหวันนี้ตั้งใจฉันจะตั้งใจ จะทำดีเพื่อพระเจ้า นะครับ ตั้งใจฉันจะตั้งใจฉันต้องทำฉันต้องทำฉันต้องทำ แสดงว่าใครเป็นคนทำ เราทำถ้าเราตั้งใจอย่างนี้ถ้าเราพูดอย่างนี้ ฉันต้องทำฉันต้องทำฉันต้องทำอย่างนั้นฉันต้องเลิกนิสัยบางสิ่งบางอย่างฉันต้องเลิกนิสัยบาง อันนี้กำลังพูดชวนคิด ต้องเลิกอันนั้นต้องเลิกอันนี้ต้องทำอันนั้นต้องทำอันนี้แสดงว่าเราก็ยัง อยู่ภายใต้อะไร เรายังอาศัยการประพฤติของเรา แต่วันนี้เราไม่ได้อาศัยการประพฤติของเรา การที่เราเป็นคนชอบธรรมเราอาศัยโดยความเชื่อ เราต้องเชื่อว่าพระเยซูคริสต์กำลังทำกิจอยู่ในเราแล้วพระวิญญาณของพระเจ้าจะนำเรา เมื่อเราเป็นลูกของพระเจ้าพระวิญญาณก็จะนำผู้นั้น นะครับพระเจ้าบอกอย่างนี้นะครับดังนั้นวันนี้เราจึงไม่ได้อยู่ภายใต้กฎแห่งบาปแล้วเราไม่ได้อยู่ภายใต้กฎแห่งบาปนะครับพรุ่งนี้น่าจะชัดเจนขึ้นอีกนะครับ ซึ่งเราอยู่ภายใต้กฎแห่งพระวิญญาณเดี๋ยวพระวิญญาณจะนำเดี๋ยวอ่านบทที่8เนี่ยเห็นพระวิญญาณนำแล้วทีนี้ตอนนี้เป็นเรื่องเนื้อหนังอยู่นะครับเนื้อหนังก็จะพาทำบาปอย่างนั้นอย่างนี้นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะเห็นว่าพระวิญญาณจะนำอย่างไรนะครับก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเมื่อกี้เดี๋ยวอาจจะงงๆนิดนึงเดี๋ยวเคลียร์ตรงนี้ก่อนเคลียร์ตรงที่บอกว่า เราถ้าเรายังบอกว่าเราต้องทำนั่นเราต้องทำนี่ มันก็จะเป็นการที่เรา พึ่งพาการประพฤติของเรา แต่วันนี้ไม่ใช่เราทำ พระเจ้า ให้พระเจ้าทำให้พระเจ้าช่วยเรา พระเจ้าช่วยเราพระเจ้าช่วยลูกลูกตายแล้วลูกตายแล้วพระคริสต์ต่างหากที่อยู่ในลูกพระคริสต์ทำวันนี้ใช้ความเชื่อ นะครับใช้ความเชื่อของเราเราต้องพูดว่าเราตายแล้วทุกวันตายแล้วทุกวัน แล้วชีวิตที่มีอยู่ก็คือพระคริสต์ต่างหากที่ดำเนินชีวิตอยู่ในเรา นะครับ ถ้างั้นถ้าเกิดว่าเราต้องทำนู่นเราต้องทำนี่เราต้องเลิกกันนั้นเราต้องเลิกกันนี้ก็ไม่ได้ต่างอะไรกับศาสนา ใช่ไหมครับแต่พอเรารู้สึกว่าพอเรามีชีวิตกับพระเจ้านานวันนานวันขึ้นสิ่งนั้นเราก็ไม่อยากทำเราจะมีชัยชนะมาแบบอัศจรรย์มากชัยชนะของพระเจ้าจะมาถึงเราเฮ้ย เราเลิกตรงนี้เลยเราเลิกนิสัยนี้ ความโกรธเกรี้ยวแบบนี้มันหายไปไหนเฮ้ยอารมณ์แบบนี้มันหายไปไหน ความเห็นแก่ตัวของเรามันหายไปไหนทำไมเราให้อภัยคนอื่นได้ง่ายๆทำไมเรารักคนอื่นได้ง่ายๆนะนี่แหละคือสิ่งที่พระเจ้าทำ ไม่ใช่เราแบบต้องมา ตั้งใจนั่งสงบสมาธิต้องทำใจให้สงบ อะไรเงี้ยมันไม่ใช่ถ้าเป็นลักษณะนี้ก็คือยังอาศัยการประพฤติอยู่แต่ถ้าเราอาศัยการ ให้พระเจ้าทำคือการมีชีวิตในพระเจ้านั่นแหละพูดกับพระองค์อธิษฐานกับพระองค์นมัสการพระองค์ติดสนิทกับพระองค์แค่นั้นเองชีวิตของเราอ่านพระคัมภีร์เยอะๆ เดี๋ยวเรามันจะเปลี่ยนแปลงอัศจรรย์เองมันจะเปลี่ยนไปโดยอัตโนมัติไม่ใช่ว่าโอ้เราต้องเลิกกันนั้นเราต้องเลิกกันนี้ให้ได้เราต้องเลิกกันนั้นเลิกถ้าเรามาตั้งใจอย่างนี้นะเลิกไม่ได้ เลิกไม่ได้แต่ถ้าเราอยู่ในพระเจ้ารับกำลังจากพระเจ้าพระเจ้าลูกขอบคุณพระองค์ลูกตายแล้วในความบาปลูกจะรักคนอื่นให้มากขึ้นลูก มีหัวใจของพระเยซูอยู่ในชีวิตเชื่อเอาและรับเอาแล้วพูดเอา นะครับเดี๋ยวมันจะเป็นเองนะครับ วันนี้เราไม่สามารถเลิกบาปได้ทั้งหมดหรอกดังนั้นไม่ต้องตกใจทำไมมันยังมีบาปทำไมมันยังมีบาปอยู่ ทำไมความคิดเราจึงบาปอยู่เราไม่ต้องตกใจมันเป็นสันดานพระธรรมเอเฟซัสบอกมันติดตัวเรามาแต่เราต้องเชื่อเอาว่าวันนี้เราตายแล้วเชื่อเอาเชื่อเอา นะครับประมาณนี้ นะครับ จบแล้วครับผม